10 วิธีพบสิ่งดีๆในชีวิต มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ บางทีโชคร้ายไปบ้าง แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจอยู่นะ รู้จักให้อภัย เวลาที่ใครมาทำร้าย ทำเรื่องแย่ๆกับเรา แทนที่เราจะโกรธ ลองหันมาให้อภัยดูดีไหม อย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจของเราไงคะ บอกกับตัวเองว่า ฉันน่ารักและยอดเยี่ยม ไม่สำคัญว่าใครจะพูดถึงเราอย่างไร มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ แต่ต้องมั่นใจสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ มีน้ำใจ และสุภาพกับทุกคน ใครๆก็ชอบ เด็กนิสัยดีกันทั้งนั้น ยิ่งเด็กดีมีน้ำใจ ใครเห็นใครก็รักว่าจริงไหม หัดยิ้มและหัวเราะบ่อยๆ การยิ้มและการหัวเราะดีต่อร่างกายนะคะ แถมยังทำให้เราดูเป็นคนน่าคบหาด้วยค่ะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ไม่อิจฉาหรืออยากได้ของคนอื่น มีความสุขและพอใจในสิ่งที่เรามีดีกว่านะคะ ลองทำสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำมาก่อน บางทีเราอาจพบสิ่งน่าสนใจ เพื่อนใหม่ และความท้าทายใหม่ๆ ก็ได้นะคะ อย่ากลัวที่จะพูดว่าฉันทำได้ เมื่อต้องการเรียกความมั่นใจ เอาชนะความกลัว สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแล้ว จะพบกับความสำเร็จ อย่ายอมแพ้ ไม่ว่าจะทำอะไรตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เมื่อเราตั้งใจทำอะไร แต่ไม่สำเร็จอย่าเพิ่งท้อถอย สำรวจข้อผิดพลาด แล้วลองพยายามอีกครั้ง คิดดีพูดดีทำดี คิดดีทำดีพูดดี มีแต่สิ่งดีๆ รับรอง ชีวิตเราต้องเต็มไปด้วยความสุขแน่นอน ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง มีพลังในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ